เราไปลองหวยขูดของญี่ปุ่นมาค่ะ ในฐานะที่เป็นคนไทยนะ คนไทยหลายคนชอบที่จะซื้อหวยมากใช่ไหม มีใครเล่นหวยไหมคะ ที่ญี่ปุ่นก็มีหวยหรือว่าลอตเตอรี่เหมือนกันนะคะ ซึ่งลอตเตอรี่แบบหนึ่งที่ไม่มีในประเทศไทยนั่นก็คือหวยขูดหรือลอตเตอรี่แบบที่ขูดเอานั่นเองค่ะ วิธีการเล่นลอตเตอรี่แบบขูดนะคะ ก็คือเขาก็จะมีเป็นแพ็คให้เนาะอย่างที่เราไปนะคะ มันจะเป็นร้านแบบนี้เลย ก็จะเห็นเต็มตาเลยว่าร้านนี้ขายหวยนะจ๊ะ ร้านนี้อยู่ในห้างค่ะ คิดว่าจะมีทุกที่นั่นแหละเนาะ ถ้าเราเห็นร้านที่อุ้ยดูมีตัวเลขเยอะแยะอลังการแบบนี้ร้านขายหวยแน่นอน ก็ร้านนี้ไม่ได้มีหวยแค่แบบเดียวนะคะ แต่ว่าที่เราสนใจวันนี้ก็คือหวยแบบขูด ซึ่งประเทศไทยไม่มีเนาะบอกคุณแฟนว่าลองกันดีกว่า ดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับการซื้อหวยขูดนะคะ ในประเทศไทยเนาะหวยเวลาเราเล่นหวยก็จะดูแค่ตัวเลขใช่ไหม แต่ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ หวยขูดจะเป็นการใช้รูปภาพเอามาเรียงกันนะคะ เหมือนเวลาเราเล่น XO นะคะ คือถ้ามีตัวรูปภาพเนี่ยเรียงกันได้ครบ 3 ตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยงนะคะ ก็จะถูกหวย แต่ละใบก็จะมีหวยที่แตกต่างกันเนาะเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์มาให้ว่าถ้ารางวัลที่1เนี่ยมีกี่ใบ รางวัลที่ 2 3 4 มีกี่ใบสำหรับหวยขูดที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกันเนาะซึ่งรางวัลต่ำสุดก็คือ 200 เยน รางวัลที่ 5 รางวัลที่ 4 เป็น 2,000 เยนนะคะ รางวัลที่ 3 10,000 เยน รางวัลที่ 2 50,000 เยน และรางวัลสูงสุดก็คือ 5 ล้านเยนนะคะ สูงสุดพุ่งไป 5 ล้านเยนเลย อย่างที่บอกไปนะคะ แต่ละรางวัลก็จะมีจำนวนไม่เท่ากันนะคะ รางวัล 200 เยนก็จะมีจำนวนเยอะหน่อยก็มีหลายล้านรางวัล ส่วนรางวัล 5 ล้านเยนมีแค่รางวัลเดียวนะคะ รางวัลอื่นๆก็ถัวเฉลี่ยกันไปตามจำนวนนะจำนวนเงิน <laughs> ใครที่ดวงดีก็ได้ไปนะคะ ใครดวงไม่ดีก็ว่ากันไป วิธีการเล่นนะคะ เราก็ซื้อหวยมาแบบนี้เลย ซึ่งหวยชุดนี้ค่ะ 2,000 เยนนะคะ ในหวยชุดนี้ก็จะมีประกอบด้วยกัน 10 ใบ เราก็ขูดเต็มที่เลยจ้ะเดี๋ยวเอาคลิปมาให้ดูนะคะ
ペン、コインだね。
ダメかな。いちょいちょいちょ。
そうそう。
ないかな。ない。 <laughs> ないです。お、吉さんスタイル。ない。
全然ない。
えー。
全然ない。ね。
あ、ラッキー。ありがとう。200円。面白ตอนขูดหวยนะคะ ก็จะสนุกสนานแบบนี้แหละ เพราะเราก็จะลุ้นนิดนึงว่า เฮ้ย รูปภาพมันจะออกมาเป็นรูปอะไร บางทีแต่ละคนก็จะมีสไตล์การขูดที่แตกต่างกันเนาะบางคนขูดทีละช่อง บางคนขูดทีละ 3-4 ช่องนะคะ ขูดพร้อมๆกันไปเลย ใจร้อนอยากรู้ว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกนะ วิธีการถูกก็ต้องเรียงกันครบ3ตัวเนาะ ซึ่ง 3 ตัวไม่พอต้องเป็นสัญลักษณ์ที่ตรงกับที่เราต้องการ ถ้าเรียงเป็นสัญลักษณ์นี้ก็จะไปโผล่ที่รางวัลที่ 5 4 3 2 1 แล้วแต่ไป สัญลักษณ์ที่ยากที่สุดของเราก็จะเป็นฉลามนะคะ ถ้าได้ฉลามเรียงกันก็จะเป็นรางวัลที่ 1 นะคะ หวยขูดแบบนี้มันก็มีความตื่นเต้นในแบบของมันเนาะ มีความเป็นญี่ปุ่น ซึ่งประเทศไทยเราไม่มีนะ เรารู้สึกว่าเอ้ยแบบนี้มันน่ารักดี feel สุ่มกาชาปอง <laughs> ผลประกอบการนะคะจากการลงทุนไป 2,000 เยน ถูกหวยไป 3 ใบทุกคน แต่ว่า 3 ใบ <laughs> ถูกใบละ 200 เยนนะคะ <laughs> ก็เป็นรางวัลที่ 5 หมดเลย ใบละ 200 เยนก็เป็น 600 เยนเนาะ จ่ายไป 2,000 ได้มา 600 ถือว่าขาดทุนไป 1,400 เยน แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นความสนุกสนานอย่างหนึ่งนะคะ การซื้อลอตเตอรี่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เมื่อเราซื้อแล้วเนาะ ถ้าเป็นหวยแบบขูดนะ เราไม่จำเป็นต้องส่งไปรับรางวัลเอง แต่ก็สามารถรับรางวัลได้ที่ร้านที่เราซื้อเลย ซื้อร้านนี้ ขูดตรงนี้ แล้วก็เมื่อได้ก็รวบรวมเอาไปแลกเงินที่เขาได้เลยนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเราจะได้รางวัลใหญ่นะร้านไม่สามารถจ่ายให้ได้อย่างรางวัลสูงสุดอะไรอย่างงี้เนาะ เราก็ต้องส่งจดหมายไปเองหรืออะไรอย่างงี้ ซึ่งนี่ก็ไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดนะคะ เพราะว่าไม่ถูกหวย <laughs> แต่ก็หวังว่าถ้าได้รางวัลที่1แล้วก็อยากจะรู้ขั้นตอนเหมือนกัน ถ้าได้ถูกสักครั้งจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะคะสำหรับใครที่สนใจหวยขูดญี่ปุ่นนะคะ ก็มีทุกที่ทั่วประเทศญี่ปุ่น ที่ผ่านไปตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าต่างๆ ถ้าเห็นลักษณะที่มันคล้ายๆแบบนี้หรือเห็นคำว่าลอตเตอรี่เนี่ยก็ลองไปลองถามดูได้ว่ามี scratch ลอตเตอรี่ไหม ภาษาญี่ปุ่นก็ใช้คำว่า scratch เหมือนกันนะคะ แต่ว่าออกเสียงเป็นแนวญี่ปุ่นก็คือออกเสียงว่า sukuratchi เวลาเราไปซื้อก็บอกกับร้านค้าว่า sukuratchi kudasai เขาก็จะให้หวยขูดเรามานะคะ ถ้าซื้อเป็นแพ็คก็จะได้หลายใบหน่อยคุ้มหน่อยขูดทีมันก็มีโอกาสได้เนาะ ถ้าซื้อใบเดียวโอกาสที่มันจะถูกมันก็ยากนะคะ แต่ว่าลอตเตอรี่ก็เป็นเรื่องของดวงเนาะ อย่าใช้เงินเกินตัวนะทุกคน เอาแค่พอสนุกแค่พอลุ้นๆ ใจเต้นตึกตักก็พอถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นที่น่าสนใจให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย